พี่น้องถ้าเห็นเนื้อแบบนี้ คิดว่าอยากกินเมนูหยังคะ
วันนี้มาบิ๊กซีค่ะ
มื้อนี้มีโอกาสได้มาบิ๊กซีเนาะ
ได้แล้วค่ะ
นานๆมาก็มาหาเลาะเบิ่งของกินค่ะ มื้อนี้มาสั่งน้ำตกหมู คุณตาเพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะ ขออนุญาตเพิ่นถ่ายวิดีโอเพิ่นก็ให้ถ่าย แต่ว่าเสียดาย มันอยู่ไกลเนาะค่ะ มันเห็นบ่ค่อยชัดปานใด บ่ได้มีแต่น้ำตกเดะพี่น้อง เมนูอื่นก็มีค่ะ ลาบเนื้อก็มี ตอนนี้คุณตากำลังปรุงให้ เอาไปอุ่นอยู่ค่ะ อุ่นให้ร้อนแล้วก็ค่อยปรุง ค่อยใส่เครื่องปรุงลงไป เห็นควันห่วยๆนี่ก็น้ำลายแตกแล้ว ข้าวเหนียวหวดใหญ่ๆต้องเตรียมแล้วค่ะ ต้องเข้าแล้ว ตอนนี้ยังบ่เห็นหน้าตาน้ำตกหมูเนาะค่ะ เห็นแต่ควันขึ้นห่วยๆนี่กลืนน้ำลายลัดแล้วพี่น้อง หลังจากอุ่นเนื้อหมูให้ร้อนแล้ว แล้วคุณตาก็จะปรุงค่ะ มาเบิ่งว่าเพิ่นใส่หยังแหน่
ซื้อไปเดี๋ยวก็หก
น้ำปลาค่ะ น้ำบักนาว พริกป่น ข้าวคั่ว ผงนัวค่ะ แล้วก็ต้นหอม ผักหอมเนาะค่ะ โคเลโคเล ตักใส่ถุง บอกให้เพิ่นใส่ถุงให้ค่ะ จะเอาไปกินบ้าน ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบิ๊กซีนวนครก็แวะมาค่ะ หาของอยู่ของกิน มีของแซ่บหลายอย่าง มีร้านเบียร์พร้อมค่ะ สามารถแวะมานั่งกินเบียร์แล้วก็หากับข้าวกับแกล้มแซ่บๆไปนั่งกิน กินไปคุยไปเพลินๆ นั่งรับลมเย็นๆค่ะ สำหรับน้ำตกหมูที่คุณตาเฮ็ดมื้อนี้ก็รสชาติแซ่บนัวหลายค่ะ เสียดายไกลแหน่เนาะกว่าจะถือถึงบ้าน เย็นเบิดค่ะ เย็นก่อน หน้าตาก็ออกมาแบบนี้ค่ะ กินเป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้ม